เอาละครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าสงครามชิป AI เนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังการแข่งขันที่ดูดุเดือดมากๆเนี่ย มันมีเรื่องที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตามหน้าข่าวซ่อนอยู่เยอะเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากข่าวใหญ่ข่าวเดียวเลยครับ เป็นข่าวที่แบบว่าสะเทือนไปทั้งวงการเทคแล้วก็การเงินเลยนะฮะ ตอนที่มีข่าวมาว่า Meta เนี่ยกำลังคิดจะหันไปใช้ชิป AI ของคู่แข่งอย่าง Google
พอข่าวออกมาแบบนี้คำถามแรกที่ทุกคนคิดในใจเลยก็คือ เฮ้ย แล้วแบบนี้มันหมายความว่าไง ดีลระหว่าง Meta กับ Google เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนภัยสำหรับ Nvidia ที่ครองตลาดอยู่หรือเปล่า
แต่จะบอกว่านั่นเป็นการมองปัญหาที่ผิดจุดไปเลยครับ คือเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข่าวนี้เนี่ยมันน่าสนใจกว่านั้นเยอะ แล้วก็อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดกันไว้มากเลยทีเดียว
อ้าว ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนเจ้า แล้วปัญหาจริง ๆ มันคืออะไรล่ะ คำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก็คือของมันไม่พอ
ตัวเลขที่เห็นอยู่บนจอนี้นะครับ คือเงินที่ Meta เตรียมจะทุ่มไปกับฮาร์ดแวร์ของ Nvidia ไม่ผิดครับ1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ เงินขนาดนั้นน่ะยังไม่พอครับ ใช่แล้วครับ ถึงจะทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้ Meta ก็ยังเจอปัญหาเดิมๆ คือของมันไม่พอใช้อยู่ดี
แล้วทำไมมันถึงไม่พอล่ะ ก็เพราะว่าปริมาณงาน AI ที่ Meta ต้องจัดการเนี่ยมันเยอะแบบเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อีกครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ ต้องเทรนโมเดลภาษา Llama ที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต้องมานั่งวิเคราะห์วิดีโอเป็นล้านล้านคลิปบน Reels กับ Facebook ไหนจะต้องประมวลผลเพื่อแนะนำคอนเทนต์ให้คนหลายพันล้านครั้งทุกวันอีก คือทั้งหมดเนี้ยมันกำลังวิ่งไปชนกำแพงที่เรียกว่า เพดานพลังการประมวลผลเข้าอย่างจังเลย
สภาพอาการแบบนี้เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการด้วยนะครับว่า ภาวะขาดแคลนพลังประมวลผล AI เชิงโครงสร้าง พูดง่ายๆก็คือ เป็นภาวะที่ความต้องการใช้พลัง AI มันโตแบบก้าวกระโดดเลย โตเร็วจนโรงงานผลิตชิปทั่วโลกเนี่ยผลิตให้ไม่ทันแล้ว แล้วที่ทำให้สถานการณ์มันวิกฤตหนักเข้าไปอีก ก็คือไอชิปที่ขาดขาดกันอยู่นี่แหละครับ supply กว่า 80%ของทั้งตลาดเนี่ยดันอยู่ในมือของผู้ผลิตเจ้าเดียวเลย ก็คือ NVIDIA นั่นเอง พอเจอปัญหาใหญ่เบอร์นี้เข้าไป Meta ก็เลยไม่ได้เลือกแก้ปัญหาแค่วิธีเดียวครับ แต่ว่าพวกเขาวางเกมมาเลย เป็นกลยุทธ์แบบสามง่าม เพื่อจัดการกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาเรียกกลยุทธ์นี้ว่าทำทุกทางที่เป็นไปได้ครับ อย่างแรกเลยนะ ก็คือยังซื้อจากเจ้าตลาดอย่าง NVIDIA ต่อไป ซื้อให้เยอะที่สุดเท่าที่จะหาซื้อได้ 2. ก็ไปหาของจากเจ้าอื่นมาเสริมทัพ อย่าง Google นี่แหละ เพื่อมาช่วยอุดช่องว่างที่ขาดไป และ 3 อันนี้น่าสนใจมาก คือสร้างชิปของตัวเองขึ้นมาเลยสำหรับงานที่เฉพาะทางมากๆ ซึ่งทั้ง 3 ทางนี้มันทำงานประสานกันหมดเลยครับ เพื่อให้แน่ใจว่าในระยะยาวเนี่ยพวกเขาจะมีพลังประมวลผลพอใช้
ซึ่งชิปแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีหน้าที่ของมันนะครับ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว GPU ของ NVIDIA เนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ เป็นม้างานของวงการทำได้แทบทุกอย่าง ส่วน TPU ของ Google อันนี้จะเฉพาะทางขึ้นมาหน่อย เป็นชิปที่เรียกว่า ASIC ซึ่งออกแบบมาเพื่องานเทรนโมเดลใหญ่ๆ โดยเฉพาะเลย และสุดท้ายครับ MTIA ของ Meta อันนี้คือโคตรเฉพาะทาง เป็น ASIC ที่สร้างมาเพื่อทำอย่างเดียวเท่านั้นจริง ๆ ก็คือจัดการระบบแนะนำคอนเทนต์กับโฆษณาของ Meta ให้มันเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด
แล้วก็แน่นอนครับว่า Meta ไม่ใช่เจ้าเดียวที่เจอปัญหานี้ เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนของสงครามสะสมกำลังครั้งใหญ่เลยนะฮะ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเลย
คือตอนนี้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แทบจะทุกเจ้าเลยอ่ะกำลังซุ่มทำชิปของตัวเองกันอยู่หมด ไม่ว่าจะเป็น Google ที่มี TPU Amazon ก็มี Trainium กับ Inferentia Tesla ก็มี Dojo AI Chip แล้วก็ Meta ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยแหละครับ ทั้งหมดนี้ก็ทำไปเพื่อเหตุผลเดียวกัน คือไม่อยากพึ่งพาใครคนเดียว แล้วก็อยากจะปรับแต่งชิปให้มันทำงานได้ดีที่สุดกับระบบของตัวเอง
แล้วถ้าใครยังไม่เห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหน ลองดูการเติบโตของตลาดชิป AI นี่สิครับ คือปี 2020 เนี่ยตลาดมีมูลค่าอยู่แค่ 20,000 ล้านดอลลาร์ แต่เขาคาดกันว่าพอถึงปี 2030 เนี่ยครับ มันจะพุ่งไปถึง 3 แสนล้านดอลลาร์ นี่มันคือหลักฐานชั้นดีเลยว่าพายหรือขนาดของตลาดเนี่ย มันใหญ่ขึ้นเร็วจนไม่มีบริษัทไหนผลิตของมาป้อนได้ทันจริง ๆ
โอเค ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเรื่องการแย่งชิงพลังประมวลผลเนี่ย พอมาอยู่ในโลกความจริงแล้วหน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ ไทม์ไลน์นี้จะช่วยให้เห็นภาพสเกลที่มันใหญ่ ใหญ่แบบมโหฬารของ AI ในยุคต่อไปเลยครับ ดูสิครับ จากปี 2023 ที่มีคลัสเตอร์ขนาด 24,000 GPU 2 แห่ง พอมาปี 2025 จะมีคลัสเตอร์ที่ชื่อ Prometheus ซึ่งอันนี้กินไฟถึง 1 กิกะวัตต์ แล้วมองไปข้างหน้าอีกนิดนะครับ ปี 2028 จะมี Hyperion ที่อาจจะกินไฟมากถึง 5 กิกะวัตต์เลยทีเดียว
แล้วไอ้พลังงานระดับกิกะวัตต์เนี่ยมันเยอะแค่ไหน ลองเทียบกับของใกล้ตัวดูนะครับ หลอดไฟบ้านๆเนี่ยใช้ไฟ 60 วัตต์ คอมเล่นเกมแรงๆหน่อยก็ 500 วัตต์ แต่เชื่อไหมครับว่าการ์ดจอ AI อย่าง H100 ของ NVIDIA แค่ตัวเดียวนะครับ กินไฟไปแล้ว 700 วัตต์ มากกว่าคอมทั้งเครื่องอีก
ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า การปฏิวัติ AI เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานล้วนๆเลย แต่ในวันที่ความต้องการพลังประมวลผลมันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ ทรัพยากรบนโลกของเราล่ะ มันมีจำกัดหรือเปล่า